วันหนึ่งมีโนอาสาวไอเดียเยอะพูดเก่งแต่ไม่เคยมีตังตูนเจ้าของร้านชานมไข่มุกผู้มีจิตใจดีแต่แค้นฝังลึกพี่บาทลูกค้าเจ้าประจำพยานรู้เห็นความบ้าบอทั้งหมดแม่ตูนแม่ของตูนที่ไม่เคยลืมเหรียญบาทที่โนอายืมไปตอนมสอง
ตูน เพื่อนรัก ขอยืมเงินหน่อยด่วนเลย
คราวนี้ข้ออ้างอะไร แมวไม่สบาย หรือมีบุกห้อง
ไม่ใช่ใช่รอบนี้จริงจังคือกูจะลงทุนทำ เอ็น เอฟ ที รูปแมวใส่แว่น คนจะซื้อเป็นล้าน เอ็น เอฟ ที แมวใส่แว่น แล้วแมวตัวนั้นชื่อหนีหนี้เปล่า มอต้นยืมห้าบาทบอกลืมกระเป๋ามอปลาย ยืมห้าสิบซื้อกล้วยแขกมหาลัย ยืมสองร้อยทำโปรเจกต์ สุดท้ายทำไม่เสร็จ ปัจจุบัน ยืม สองพัน บอกจะเอาไปลงทุนคริปโตแล้วหายไปสองเดือน
พี่เห็นมาเป็นสิบปีแล้วน้องโนอานี่นักลงทุนจริงๆ ลงทุนแต่ไม่เคยคืนทุนใครเลย จริงพี่ ครั้งนี้ถ้าไม่คืนกูจะจ้างหมอผีปลุกวิญญาณหนี้เก่ามาหลอกทุกคืน โหเพื่อนอย่าเล่นของสิเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าคืนแน่นอนสาบานเลย ตูนเปิดไปเจอ เฟซบุ๊ก ของโนอากำลังไปเที่ยว และใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่ไม่ยอมคืนเงินตูน
ตูนโกรธอย่างมากและคิดในใจว่าถ้าเดือนหน้ามึงไม่มีเงินคืนกูนะมึงมึงเจอกูแน่
วันหนึ่งเรื่องต่างๆของโนอาดังไปถึงหูของแม่ตูนนั้นแม่ตูนจึงอยากพบโนอาและเพื่อนๆของตูน แม่ตูนบอกกับเพื่อนๆของตูนว่าเมื่อจะยืมเงินใครนั้นก็ต้องดูกำลังของเราก่อนว่าสามารถนำมาคืนเขาได้ทันเวลาที่กำหนดหรือไม่เพราะถ้าเรานำมาคืนเขาไม่ทันเวลาที่กำหนดก็จะผิดใจกันเปล่าๆเมื่อไม่มีมาคืนเขาในครั้งนี้ครั้งต่อไปเขาก็จะไม่ให้เรายืมเงินอีกแล้วนะ
เมื่อโนอาได้ยินดังนั้นจึงหางานทำและปลูกผักขายเป็นอาชีพเสริมเพื่อหาเงินให้ได้มากขึ้น
พอได้เงินครบแล้วจึงนำมาคืนให้ตูนตามที่ตกลงกันไว้ พอได้เงินคืนแล้วตูนดีใจมาก จึงพาโนอาไปทานอาหารเย็นหนึ่งมื้อเป็นการตอบแทน